โดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งเนื่องจากฝนตกหนักครับ จากการคาดการณ์สภาพอากาศกรมอุตุนิยมวิทยาและประเมินวิเคราะห์สถานการณ์น้ำฝนพบพื้นที่เสี่ยงต่อเหตุน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้กองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ประกาศเตือนภัยเฝ้าระวังน้ำหลากช่วงวันที่ 21-24 พฤศจิกายน 2565 ในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง ชุมพร สุราษฎร์ธานี พังงา กระบี่ ตรัง นครศรีธรรมราช พัทลุง และสตูล นายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีในฐานะผู้อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ฝากความห่วงใยถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยและพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากให้เฝ้าระวังติดตามการแจ้งเตือนภัยจากผู้นำท้องถิ่นหน่วยงานราชการรวมทั้งสื่อโซเชียลในหลายช่องทางที่มีประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและขอความร่วมมือให้ผู้ที่มีบ้านเรือนอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยได้อพยพหรือขยับขยายให้อยู่ห่างจากลำน้ำมากขึ้นเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินไปฟังเสียงของท่านผู้ว่ากันอีกครั้งครับ
แจ้งไปทุกช่องทางนะครับในสังคมโซเชียลด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ประกาศให้พี่น้องประชาชนได้ทราบว่าทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศว่าในช่วงนี้ถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้นะครับยังมีปริมาณน้ำฝนที่มากอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยขอให้พี่น้อง ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับด้วยความระมัดระวังการอพยพเนี่ยนะครับทางท่านนายกท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านนายอำเภอนะครับแล้วก็ทางอปพลทางเจ้าที่ตำรวจทุกหน่วยงานอยู่แล้วนะครับพร้อมในการที่จะเข้ามาดูแลแจ้งเตือนแล้วก็อพยพ ผู้ที่เปราะบางไม่ว่าจะเป็นเด็กสตรีคนชราคนป่วยติดเตียงอะไรต่างๆนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องให้คำแนะนำชาวบ้านว่าบ้านเรือนบางหลังเนี่ยสร้างอยู่ในพื้นที่ที่มีโอกาสที่น้ำป่าจะไหลหลากมาแล้วก็พังอีก นะครับดังนั้นเนี่ยตะกี้เนี่ยบ้านที่พังไปแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ให้ ข้อแนะนำไปว่าขยับขึ้นไปสูงกว่าเดิมอีกสัก 2-3 ระดับนะครับเพื่อที่จะให้ปลอดภัยจากกระแสน้ำป่าไหลหลากที่จะออกมาไหลมาในคราวต่อไปอีกนะครับขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนนะครับที่สร้างบ้านเรือนอยู่ที่ริมของลำธารริมแม่น้ำลำคลองอะไรต่างๆด้วยให้ต้องถ้าเกิดว่าสุ่มเสี่ยงกระแสน้ำป่าไหลหลากมาได้นี่ก็ต้องขยับขยายนะครับไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยด้วยครับผม